สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ เรามาไกลถึงชายแดนเลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ชุดที่เราติดตั้งภายในวันนี้จะเป็นชุดใช้ไฟภายในบ้านนะครับ เนื่องจากว่าบ้านลูกค้าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ป้ายแดงเลยนะครับ ยังไม่มีการลงไฟนะครับ เลยจำเป็นต้องใช้ชุดโซล่าเซลล์ของทางร้านไปก่อนนะครับ ชุดที่เราใช้งานนะครับ ผมจะประกอบไปด้วยนะครับ ตู้ไฟนะครับ เป็นตู้เมนบ้านนะครับ แล้วก็ตู้ที่ทางเราเสริมเข้ามาสำหรับโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับของ MaxSky ขนาด สามจุดห้า เค ดับเบิลยู หรือว่า สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมนะครับผมประกอบจากโรงงานนะครับ ขนาด สองร้อย แอมป์นะครับ เรามาดูไฟตอนนี้กันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ยี่สิบหก โวลต์ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เราใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ อ่า แล้วก็กระแสแบตเตอรี่ตอนนี้ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ประกอบจากโรงงานนะครับ มีประกันแบตเตอรี่ให้อยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบห้า ปีเลยนะครับ และตอนนี้เราก็ได้ทำการ test ไฟภายในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะครับ ดวงไฟนะครับ อนาคตลูกค้าบอกว่าจะติดแอร์ด้วยนะครับ ชุดที่เราติดตั้งเป็นระบบ Hybrid off grid นะครับ แผงโซล่าเซลล์บนหลังคานะครับจำนวน แปด แผ่นนะครับ นี่นะครับเราก็จะ test ไฟทุกห้องเลยนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อ่าเวลาที่นะครับไฟฟ้าเข้านะครับ เราก็สามารถนำไฟฟ้านะครับเข้ามาจำได้นะครับอ่าก็จะทำงานเป็น สอง ระบบไปเลยนะครับ เราจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ จากนั้นก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่หมดถึงจะดึง utility หรือว่าไฟฟ้านะครับเข้ามาใช้งานนะครับผม ชุดนี้นะครับจบที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยครับ